คลิปนี้ผมจะพามาทำแผ่นเพจของเลื่อยตัดองศาขนาด 10 นิ้วของ Stanley นะครับ ซึ่งอันเดิมค่อนข้างที่จะมีร่องที่กว้าง เหมาะสำหรับการตัดลักษณะนี้นะครับ ก็คือการเอียงใบตัด ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้งานแบบนี้ ก็เลยจะมาทำการเปลี่ยนเป็นเพจใหม่นะครับ เพื่อตัดปัญหาการมีเศษไม้เล็กๆแบบนี้นะครับ ตกลงไปในร่อง แล้วก็การตัดไม้บางชนิดจะเป็นเสี้ยนนะครับ เนื่องจากใบเลื่อยกับร่องที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ ก่อนอื่นก็มาถอดแผ่นเพจนะครับ โดยผมจะใช้กาวร้อนติดลงไปพร้อมกับเศษไม้ เพื่อยึดแผ่นเพจทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นค่อย ขันสกรูที่ยึดแผ่นเพจออก ก็จะถอดออกมาแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีเศษไม้เล็กๆแบบนี้นะครับ ตกลงไป แล้วก็ทำความสะอาดออกก่อนนะครับ ผมก็จะวัดความลึกของร่องแผ่นเพจตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปตัดไม้ให้ได้ความหนาตามนี้ ต่อไปก็ไปตัดแผ่นไม้กันให้ได้ความหนาแล้วก็ความกว้างขนาดตามที่เราได้วัดไว้นะครับ โดยใช้แผ่นเพจเก่านะครับ เทียบ ไม้ที่ผมใช้จะเป็นไม้ยางพาราประสานนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความแข็งกว่าไม้สน แล้วก็เป็นรอยได้ยากกว่านะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็มาวัดความหนา ก็โอเคนะครับ นำแผ่นเพจเก่ามาเทียบ แล้วก็ วัดขนาดความยาว จากนั้นก็นำไปตัดด้วยจิ๊กซอว์นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะนำมา เจาะรูนะครับ หลังจากเจาะรูเสร็จก็จะใช้ทริมเมอร์นะครับ ในการ กัดเป็นร่องแบบนี้นะครับ เพื่อทำการฝังหัวสกรู ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำไปใส่แทนเพจเดิมได้เลย เช็คความระนาบก็โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการผ่าร่องลงไปแบบนี้ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะได้แผ่นเพจใหม่ไว้ใช้งาน โดยที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิม แล้วก็ปลอดปัญหาเรื่องเศษไม้เล็กๆตกลงไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะครับ สามารถนำไปทำตามกันได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ